โอเค ย่อ solution ดีกว่าครับ resolution ให้มันเต็มหน้าจอ สักประมาณนี้ก็น่าจะโอครับผม โอเค นี่แหละ ผมว่าโอเคแล้วล่ะ Deep Web What secrets could it hold? <coughs> มันได้เหมือนกับว่า เหมือน could it hold ก็คือเหมือนประมาณว่าปริศนาความลับเนี่ยผม มันได้เหมือนกับว่า โอบรับความลับปริศนาอะไรไว้อยู่ประมาณนั้น It's you นี่คือคุณ but you're too big แต่คุณใหญ่เกินไป ย่อขนาดลง ดีขึ้นแล้วล่ะ That's better. Off you go เข้ามาใน Deep Web แล้วครับผมตอนนี้ การเดินทางได้เริ่มขึ้นในพื้นผิวของเว็บไซต์ Select a tile คืออย่าง enemy bruh no ไม่เอา ออกยังไง no เอากลับยังไง ไม่เอา continue อ๋อ เหมือนโปเกมอนเลย An enemy appears ศัตรูปรากฏตัว อย่าได้ตระหนัก อย่าได้ตระหนก เอ้ยไม่ใช่ดิ อย่าได้วิตกกังวลไป <coughs> You will automatically attack with your dice every few seconds คุณจะโจมตีโดยอัตโนมัติเพียงแค่ด้วยลูกเต๋าของคุณ ในทุกเหมือนกับว่าทุกเสี้ยววินาที ทุกวินาที Pause the fight using space and use ability in the bottom panel. โอเค เก็ตละ หยุดการต่อสู้ชั่วคราวได้ด้วยการกด space bar ใช้ ability แบบว่าเรียกไงดี เหมือนกับว่าความสามารถต่างๆ ด้วยการกด bottom panel โชคดี โอเค unpause. Ouch, I'm late for my approved class anyway. Whistler โอเค อ๋อ เหมือนเขาติดคาบเรียนอยู่ครับผม เขาก็เลยต้องออกไปก่อน ชนะแล้ว โอเค You heal HP บวก8 after the battle โอเค เหมือนกับว่าได้รับการ heal บวกขึ้นมา 8 ครับผม Select reward สามารถเลือกได้ว่าจะเลือกแบบไหน Stun enemy หรือว่าจะเป็น double อันนี้ดีกว่า อันนี้ดูจับกว่า เพิ่ม damage ในการโจมตีคูณ2 <coughs> You delve a bit deeper into the web, searching for God knows what. โอเค ก็คือเหมือนเจาะลึกถลำลึกคุยลงไปในเว็บไซต์มากขึ้น ลึกขึ้นเรื่อยๆ เพื่อตามหาสิ่งที่เหมือนพระเจ้ารู้ ว่าพระเจ้านั้นเหมือนกับว่ารู้เรื่องอะไร โอเคครับ ต่อไปเราไปหาดีกว่าว่ามีอะไรอีกบ้าง ทำงานคล้ายๆเกมโปเกมอนเลยนะ เอาจริง เจอแล้วครับผม ศัตรู enemy โอเค ไปต่อกัน Blockman <coughs> A strange relic of the past approaches. เหมือนก็เป็นของตกทอด มันก็เป็นศิลปะวัตถุ ของที่ระลึกที่แบบแปลกประหลาดจากอดีตครับผม ได้เข้าหาครับผม Blockman represent all the private journals that never got published. Blockman นั้นแสดงถึงเหมือนกับว่าเนื้อหาสารเหมือนกับว่าหนังสือหรืออะไรต่างๆครับผม ที่เหมือนกับว่าไม่ได้ถูกเผยแพร่สู่สาธารณะประมาณนั้น Journal วารสาร บันทึกนิตยสารต่างๆอะไรเงี้ย โชคดี เฮ้ยทำเล่นไปก็ตีแรงเหมือนกันนะเนี่ยตัวเรา แรงใช้ได้เลย Well Blockman บอกว่า I'm gonna go blog about this experience. ฉันจะไปเขียนบล็อกเกี่ยวกับประสบการณ์นี้ ชนะแล้ว โอเค คุณได้รับการฮิวบวก8ขึ้นมาหลังจากการทำการต่อสู้ เลือกของตอบแทนมาระหว่าง <coughs> ทอยลูกเต๋า10วิ จะเปลี่ยนเหมือนกับว่าทอยจาก1เป็น6หรือจะเป็น instant ความเหมือนกับว่าทันทีเลย 12 วิ use dice instantly เฮ้ย อันนี้โอ คุณได้เข้าลงลึกลงไปในเว็บไซต์แต่เพื่ออะไรล่ะ นั่นน่ะสินะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน Random สุ่ม คืออย่าง คุณได้พบ unpublished medical journal with secrets to a healthier life คุณได้พบวารสารเรื่องเนื้อหาเกี่ยวกับว่าเกี่ยวกับการแพทย์ที่ไม่ได้ถูกเรียกไงเดี๋ยวเผยแพร่เป็นสาธารณะ แล้วก็มีความลับอยู่เกี่ยวกับชีวิตที่เหมือนกับว่าสุขภาพแข็งแรงมากกว่านี้ ร่างกายดีมากกว่านี้ increase max หรือว่าอันนี้ดีอันนี้ดีกว่าเฮ้ยแจ๋วอะโกงดี ผมว่าโกงนะ <coughs> มันให้แบบให้เฮลเราเพิ่มมาด้วยเมื่อกี้ มนุษย์ยา มนุษย์เม็ดยา แสดงถึง all the medical records สถิติเหมือนกับว่าสถิติการแพทย์ that will never be scrapped ก็คือเหมือนกับว่า มนุษยานั้นก็คือเหมือนแสดงสื่อถึง medical records that will never be scrapped จะไม่ถูกขูดรีดประมาณนั้น ขูดไถ ขูดแบบว่าขูดค่าอะไรอย่างงี้ประมาณนั้น ขีดค่า <coughs> โชคดี โอเค instant ทำไปเล่นไปเราตีแรงมากเลยนะเนี่ย เอาจริง ตีแรงมากอะ Yikes โอ้แย่จัง I need to go to take some pills ฉันจะต้องไปกินยาสักหน่อยแล้วล่ะ คุณได้รับการฮิวเพิ่มมา8บวก8หลังจากทำการต่อสู้ Stun หรือ Shield ดี Stun แล้วกันครับผม <coughs> There must be something interesting โอเค Deeper you venture, surely there must be something interesting. ในขณะที่ลึกขึ้นคุณ ในขณะที่คุณนั้นได้เสี่ยงลึกลงไปมากขึ้น มั่นใจได้เลยว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างที่น่าสนใจแน่ๆ อัปเกรด เฮ้ย instant upgrade ดี <coughs> skip upgrade and heal instant แล้วกันครับผม instant ดูสิ use dice instantly หรือว่าอันนี้ดี accept แจ๋ว กลายเป็น 9 วิแล้ว ดีขึ้นนะทำไม่เล่นไป elite เฮ้ย อันนี้คืออะไรอะน่ากลัว โอ้โห โคตรโหด Bankman มนุษย์ธนาคาร แสดงถึง all the private bank records for consumers everywhere สถิติธนาคารที่เป็นแบบว่าส่วนตัว สำหรับผู้ consumer ก็คือเหมือนแบบว่าผู้บริโภคอะไรเงี้ย ทุกที่กูรักชิบหายแล้วไง โอ้ชิด ชิดแล้ว แย่ละ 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 แย่แล้วไง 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 แย่แล้ว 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 เอาตายเฉย error bad transaction เอาชนะเฉย ชนะ เหมือนกับว่า <coughs> ชนะเฉยๆ ชนะงงมาก รอดตายเกือบตายแล้วเมื่อกี้ การธุรกรรมแบบว่าค่อนข้างแย่อะไรเงี้ย bad transaction ก็คือธุรกรรม การธุรกรรมที่แบบว่าแย่อะไรเงี้ย โอ้โห รอดตาย เกือบตาย ฮิวเลือดขึ้นมาบวก8หลังจากทำการต่อสู้ reroll any dice flip dice เฮ้ย อันนี้เอาอันนี้ดีกว่า ลึกขึ้นและลึกขึ้น คุณนั้นได้เดินทาง <coughs> อุ้ย ไอ คุณได้เดินทางต่อไปข้างหน้า เอาแล้วไง อันไหนดี อันไหนดี อันนี้แล้วกัน random คุณได้ตัดสินใจที่จะอัปเกรด การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตของคุณ โดยทำการเปลี่ยนไปใช้ ISP ที่ดีขึ้น increase speed หรือว่า critical ดี ถ้าเป็น speed ก็คือจะเพิ่มความเร็ว ถ้าเป็น critical คือจะเป็นความแรงในการโจมตี ผลกระทบในการโดนโจมตีอะไรอย่างงี้ critical แล้วกันครับผม โอเค enemy โอเค เจอศัตรู เมื่อกี้เกือบตาย แล้วผมก็ไม่ได้ฮิวด้วย เอาแย่แล้ว แย่แล้ว แย่แล้ว โอ้โห แย่แล้ว จะตายไหมเนี่ย แต่ตัวแล้วก็ตันอยู่นะ เกราะตั้ง8เนี่ย แรงมาก ทำไปเล่นไปเราแรงมากเลยเนี่ยแล้วตัวเราหนามากคนกรอบ12อะบีบู๊บ <coughs> แร็กแมนได้แพ้แล้ว This is a waste of energy นี่มันเป็นการใช้พลังงานที่สิ้นเปลืองมาก ชนะเฉย ชนะแบบงงมาก คุณได้รับการฮิลบวก8ขึ้นมาจากการต่อสู้ stun หรือว่า heal heal แล้วกันครับผม เดี๋ยวตายเอา How deep can web really be? เว็บไซต์นี่มันจะลึกได้มากแค่ไหนกัน Random สุ่ม You find an unreleased bodybuilding magazine with vigorous workout tips. คุณได้พบ magazine นักเพาะกาย การแบบว่าการเพาะกายครับผมที่ไม่ได้ถูกปล่อยออกมา <coughs> แล้วก็เหมือนกับว่ามีคำแนะนำในการออกกำลังกายที่ทำให้เราแข็งแรงครับผม แล้วก็กระฉับกระเฉงประมาณนั้น Heal 20 หรือว่าอัปเกรด Bump Affinity อัปเกรดแล้วกัน โอเค ไปต่อกันดีกว่าครับ Enemy let's go. A scientist wanders forward. มนุษย์วิทยาศาสตร์ ศัตรูเราเป็นมนุษย์วิทยาศาสตร์ครับผม โอเค มนุษย์วิทยาศาสตร์ ชื่อเท่นะ นักวิทยาศาสตร์พเนจรได้เดินเข้ามาหา Science Man มนุษยวิทยาศาสตร์นั้นแสดงถึงสื่อถึง การวิจัย กระดาษการวิจัยทั้งหมดที่ never saw the light of the day ที่ไม่ได้เห็นแสงตะวันประมาณนั้น โชคดีด้วยล่ะ โอเค let's go เอาตีให้มันแรงๆไปเลย ไม่ค่อยโอเท่าไหร่นะลูกเต๋าเรา แย่แย่แย่และแย่และจะตายก่อน เอาตายก่อนแล้ว Game over. You couldn't handle the deep web. Restart. โอ้โห ตายมาเลย แย่ เริ่มใหม่ อย่างแย่ <coughs> เริ่มใหม่หมดเลยอ่ะ โอเค เราต้อง balance ตัวละครให้มากกว่านี้ <coughs> โอเค ชนะแล้ว โอเค ไปต่อ ไปต่อ อันนี้แล้วกัน โอเค random Upgrade enemy A double edge figure appears. อารมณ์เหมือนกับว่าบุคคลสองคมปรากฏตัว Humans มนุษยา นั้นสื่อถึง โอเค เอาตัวละครเดิมด้วยเนี่ยนะไม่ใช่ โอเค ชนะแล้ว โอเค แจ๋ว ฮิวหรือว่า add shield add shield แล้วกัน โอเค อัปเกรด flip โอเค แจ๋ว อู้หู elite เลย แย่ละ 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 โอ้ my god ถ้าจะไม่ดีฮะ แย่ละ แย่ละ ต้องรอด ต้องรอด จะตายซะแล้ว เฮ้ย รอดเฉย รอด เกือบละ เกือบ 6 random increase heal ดีกว่า heal ดีกว่า enemy โอเค Ragman an automaton charges up Ragman นั้นสื่อถึงเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวสำหรับบริษัท worldwide ก็คือเหมือนว่ารอบโลกเลย โชคดีด้วยล่ะ โอเค ก็ตัวเราก็แรงเหมือนกันนะทำไปเล่นไป เหมือนเล่นดิจิมอนเลยครับตอนนี้ ตัวเราตีแรงมากเลยเอาจริง นึกว่าเล่นแบบโปเกมอนตัวอย่างแรง บีบูบ โอเค แจ๋วไปต่อ Stun Enemy ดีกว่า โอเค Random อีกแล้ว Speed หรือ Critical Speed แล้วกัน <coughs> เจอ Enemy ครับผม มนุษย์วิทยาศาสตร์ มนุษย์ โอเค เจอแล้ว นักวิทยาศาสตร์เล่ร่อนพเนจร ต้องทำ combo ต้องทำ combo อุ้ย combo แรงมาก โอเค โอเค แจ๋วแจ๋วแจ๋ว แจ๋วเลย แจ๋วเลย ตีแรงมากตอนนี้ เรากำลังประสบความสำเร็จ โอเค เรียบร้อย โอเค แจ๋วเลย ไปต่อ heal heal แล้วกัน <coughs> อัปเกรด bombs and reroll <coughs> เป็น bombs แล้วกัน โอเค เฮ้ย ก็ดีนะ โอ เจอบอสแล้ว โอเค boss fight แจ๋ว Battle Government A Statesman Block the way เหมือนเป็นคนของ เรียกว่าดี รัฐบาลนะผมใช่ อารมณ์เหมือนคนของรัฐบาล คนของรัฐ ปิดกั้นเส้นทาง คนของรัฐบาลนั้นสื่อถึง all the government secrets hidden deep beneath the web สื่อถึง ความลับของรัฐบาลทั้งหมดที่อยู่ ซ่อนภายใต้ลึกภายใต้เว็บไซต์ต่างๆ โชคดีด้วยล่ะ โอ้แย่แล้ว ตีมันเลย เอามันจัดการ ไปเลย โปเกมอน เล่น โอ้โห ตัวอย่างแรง ผมจะสู้เขาอย่างไร พี่ก็แรงเกิน โหดเกิน โหตีไม่เข้าเลยอ่ะ พี่โหดเกิน เกินจะไปไหน ฮัลโหล Please โอ้โห ตาย แรงจัด โหดจัด โอ้โห ตีแรงมาก แต่เกือบชนะแล้วนะเมื่อกี้ เกือบชนะแล้ว ไม่เป็นไรครับผม <coughs> เราไปต่อที่เกมอื่นกันดีกว่า ไป